ทองสุกกระทะทองเหลืองครับ มาแนะนำกระทะร้อนชาบู ทู in วัน นะ ทองเหลืองแท้ครับ อันนี้มาใหม่นะครับ ตัวใหม่ ทางร้านเนี่ยสั่งโรงงานหล่อขึ้นมาให้เลยนะครับ รุ่นนี้เนี่ยจะขนาดความกว้างของตัวจานนะครับ จะอยู่ที่ ยี่สิบหก เซนนะครับ ตัวถ้วยซุปเนี่ยความกว้างอยู่ที่ สิบเอ็ด เซนนะครับ จุดเด่นของรุ่นนี้นะครับ จะอยู่ที่ก้นมันครับ อ่า ก้นจะเรียบสนิทอย่างนี้เลยนะครับ อ่า ตัวนี้เนี่ยออกแบบมาให้ใช้กับเตาเพจความร้อนได้นะครับ เพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ย ก้นมันจะไม่เรียบครับ แต่ตัวนี้ก็สามสามารถใช้ได้ทั้งเตาเพจความร้อนนะครับ เตาแก๊ส เตาถ่านใช้ได้หมดนะครับ อ่า ลักษณะประมาณนี้นะ ส่วนเตาที่มาแนะนำคู่กันของเซตนี้นะครับ ก็จะเป็นเตาเตาถ่านอลูมิเนียมนะครับ ก็คือจะใช้ถ่านนะครับ อ่า ใส่ถ่านในช่องตรงนี้ได้นะครับ ตะแกรงรองถ่านนี้สามารถที่จะ อ่า ถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้นะครับ อ่า ชุดนี้คือมันจะเข้ากันพอดีนะครับ ขนาดของเตากับขนาดของ อ่ากระทะร้อนเนี่ยมันจะเท่ากันเข้ากันพอดีครับ ลงล็อกพอดีนะ อ่าครับ ทองเหลืองแท้นะครับ เงาเงาอย่างนี้เลยนะ ครับ ชอบกดหัวใจกดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ